สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูฝ้ายอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูฝ้ายจะพาเด็กๆไปรู้จักข้อตกลงในห้องเรียนของเรากัน เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่1นะคะ เด็กๆจะต้องตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครูและไม่ดื้อไม่ซนนะคะ ข้อที่2นะคะ เด็กๆพูดจาไพเราะ ไม่พูดจาหยาบคายนะคะ ข้อที่3ไม่ส่งเสียงดังรบกวนคนอื่นนะคะ ข้อที่4เด็กๆจะต้องรู้จักการรอคอย และแบ่งปันของเล่นให้กับเพื่อนหรือบุคคลอื่นนะคะ ข้อที่5นะคะ เมื่อเด็กๆเล่นของเล่นเสร็จแล้ว เด็กๆต้องรู้จักเก็บของเล่นเข้าที่ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ฟังข้อตกลงในห้องเรียนของเราไปแล้ว เด็กๆคิดว่าเด็กๆสามารถปฏิบัติตามข้อตกลงในห้องเรียนของเราได้ไหมคะ แต่ครูฝ้ายคิดว่าเด็กๆจะต้องปฏิบัติตามข้อตกลงในห้องเรียนของเราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ในระหว่างที่เด็กๆเนี่ยอยู่ที่บ้านนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองด้วยนะ ไว้เปิดเทอมเรามาเจอกันนะ บ๊ายบาย